ค่ะ อันนี้ก็เป็นการแยกตัวประกอบโดยการจับกลุ่ม ซึ่งเราจะได้เจอนะคะใน รายละเอียดของเนื้อหาที่เราจะได้เข้าไปเรียนนะคะ ก็จะเจอแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าในโจทย์เนี่ยนะมันมี ก้อนของตัวแปรเนี่ยอยู่2ก้อนใหญ่ๆ ซึ่งหน้าตาคล้ายแต่ไม่เหมือน นะคะ เราสามารถทำให้มันเหมือนได้ ถ้าเรายึดตรงนี้เป็นหลักนั่นก็คือเรามี A ลบ B แต่ตรงนี้มันยังเป็น B ลบ A อยู่ เพราะฉะนั้นนะเราก็จะใช้วิธีการดึงตัวร่วมออกนะคะ ดึงเครื่องหมายลบออกค่ะ 5 วงเล็บ A ลบ B นะคะ บวกด้วย 3 ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเขียนใหม่เนี่ยมันจะเป็นลบ A บวก B อย่างเงี้ยค่ะ ลบ A บวก B แล้วก็ให้เราดึงลบออก ก็มันจะเป็น 5 A ลบ B ลบด้วย 3 วงเล็บ A ลบ B นะคะ ถ้าเราดึงลบออกข้างในก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ถ้านักศึกษาเช็คโดยการจับเอาลบเนี่ยลุยเข้ามาข้างในมันจะเป็นลบ A บวก B เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นจาก2ก้อนที่มีตัวแปรไม่เหมือนตอนนี้เรามีตัวแปรเหมือนกันแล้ว คือมี A ลบ B นี้เราก็ดึงลบ A ลบ B ออกทั้งก้อนเลย ข้างในก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 5 ลบ 3 เหลืออะไรคะ เหลือ 2 เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ค่ะ หรือใครจะมองเป็นมี A ลบ B ตรงนี้ 5 ก้อน มีตรงนี้กี่ก้อน 3 ก้อน แล้วจับมันมาทำไมกันก็ได้ ลบกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าทำตามกระบวนการแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือดึงก้อนของ A ลบ B ออกนะคะ แล้วก็ก้อนข้างหน้าก็จะเหลือเลข 5 ก้อนข้างหลังก็จะเหลือเลข 3 ลบกันได้เหลือ 2 นั่นเองค่ะ